เฮ้ยเลี้ยวได้ไหมเนี่ย
ผักบุ้งแฟมิลี่
ทุกคนดูบรรยากาศนะตอนนี้นี่แพนไปพี่มิโค ตอนนี้นะคะแม่พา พี่ผักบุ้งนะน้องผักบุ้งแล้วก็พี่เดนะมาเล่นสเก็ตที่ห้วยตึงเท่านะเพราะว่าไม่ค่อยมีคนใช่ไหม เรากลัวโรคระบาดก็เลยมาเล่นไกลๆไงแต่พอเรามาจอดรถปุ๊บพี่มิโคดูสิ เมฆฝนมาเลยวันนี้เราจะโดนพายุฝนถล่มอีกหรือเปล่าเราไปดูพี่เดนะพี่เดมา โล่งมากไม่มีคนเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ครับดูครับ
พี่เดมา
โอ้อย่างล่อ
เนี่ยพี่เดมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตกับช้าง
นี่ครับ ดูความโล่งดูความโล่งครับวันนี้ ใครอยากมาก็มาได้ครับเปิดทุกวัน
บรรยากาศดีมากนะทุกคนดูสิเขียวขจีมากเลย สองคนพ่อกับผักบุ้งวิ่งไล่กันไปนู่นกลางทุ่งนาเลยไปเข้าส้วม สิงโตนี่ต้องตัดผมหน่อยนะพี่โคดูดิ
นะครับ
สิงโตเนี่ย ทำไมไม่มีใครมาตัดผมให้สิงโต
เหมือนผมผักบุ้งเลย
ผมหน้าม้ายาวขนาดนี้
เหมือนผักบุ้งหน้ามา
คิดดูนะภาพนี้นะแล้วเอาผมหน้าม้าไปใส่ให้สิงโตไปค่ะเดี๋ยวให้พี่หนูนาจัดให้ ช้างบอกว่าเล่นอะไรกันตรูงง
มา
เอาพี่เดพี่เดเอา โอ้ว้าว้า อย่างเท่
แบบเดวันนี้มีคลิปพิเศษเดย์เซอร์ไพรส์ เดย์สอนแม่นีเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะฉันไม่กล้า
ระหว่างคลิปนี้ล้าน
หัวทิ่มแน่นอน
วิวชัวร์ครับ โอ้โหมันโล่งมากทุกคนใครอยากมาก็มาได้จริงๆนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศดูครับบรรยากาศเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วดูดิโอ้โห เขียว
ได้ยินเสียงอะไรมาไกลๆ
ขายให้พ่อเก่งเหลือเกินผักบุ้งนะครับเป็นนู่น
ห้องน้ำนะกำลังทะเลาะกับห้องน้ำอยู่
ห้องน้ำไกลมาก
วิ่งมาแล้ว ผักบุ้ง ไปวิ่งกลางทุ่งนามาสิลูก
ไม่ค่ะ ไม่วิ่งแล้วค่ะ ไม่อยากวิ่ง
ผมเคยหัวทิ่มทุกคนเคยหัวทิ่มกลางทุ่งนามาแล้วเลยกลัวมาแล้วผักบุ้งมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่เอา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห สนุกไหม
เดี๋ยวค่ะ
ดูพี่
โอ้ยโอ้ย
ถ่ายผักบุ้งก่อนเนี่ย
โอ้เท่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 
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์มามอเตอร์ไซค์มา เร็วเร็วเร็วมอเตอร์ไซค์มาลงก่อนลงก่อน
ไป
พี่เดไปหาพี่เดดีกว่าเดี๋ยวจะลงลิง พี่เดลงด้วย
เลยเด็กมาเลย
ไปตรงต้นไม้ไปเลี้ยวตรงต้นไม้กลับมานะ
โอเค จะตกแล้ว
เฮ้ยเลี้ยวได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวได้
เฮ้ยเร็ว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  เฮ้ยมันลื่นนะลูก
แม่บอกแล้วใส่หมวกมันบังลูกตาไข่มุก
ใส่หมวกมันบังตาไงใครว่าให้ใส่หมวก
โอ้ย โอ้ย
มามาลูกมา
มาลูก
กลับเลยพ่อฉีกขาเลยเมื่อกี้
เอาหมวกมาฝากแม่ไว้ดีกว่า
หมวกฝากแม่ดีกว่าลูก
นี่นะคะใครบอกให้ใส่หมวกกันน็อกตอนเล่นนะคะอันตรายมาก
ไปด้วย
ไปเข้าไป
ดูนะ
รถมาแล้วครับดูนะตอนรถยนต์ฟอร์จูเนอร์จะมาหัวผักบุ้งแล้วเร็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 ว
เอา
รถเลี้ยว
มารถมาทั้งสองฝั่งพี่โคฝั่งนี้ก็มีรถเร็วฝั่งนี้รถก็มาเร็วหลบสิสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดด้วยเร็วผักบุ้งเร็ว หลบหลบเร็วเร็ว
เขาจะมาจอดหรือเปล่า
จะไปยังไง
ดูพี่เดย์ดูพี่เดย์ดูพี่เดย์ พวกไปปั่นพี่เดย์ดิ
พี่เดย์จะรอดท้องช้างทุกคน
ไปพวกไปปั่นรอดท้องช้างเลยพวกเรา
ไม่อยากไป
มาเลย
แม่ดูนี่
เอาเดินมาซื้อของตัว
แม่ดูนี่นะแม่ดูนี่ แม่ดูนี่
พ่อวีว่าจะเล่นสเก็ตบอร์ดตรงคันนานี่อ่ะพ่อวีเล่นไป
เป็นไปไม่ได้
ท้าทายเลยท้าทาย
พ่อวีเธอแพ้เหรอเธอยอมแพ้เหรอ
challenge challenge ใหม่ เอาด้วย
ตามคำท้าทายครับเอาสักหน่อยครับ
ให้ดูให้มันรู้
เอาหมวกมานี่ค่ะเราสงสารหมวกมานี่เรากลัวหมวกเป็นโคลนมานี่มา ไป
ให้มันรู้กันไป คุณเล่นครับไปไม่ได้ ไปไม่ได้
ทำอะไรนะมุ้งทำอะไรนะมุ้งทำอะไรนะ
ระวังนะ
ใช่เหรอ
แต่จะโดนเตะก็
เอาดิ
แน่ใจเอา
ถ้าใจเธอได้เธอเอา
เอาไหมครับ
เรามีเสื้อผ้าเซอร์ไพรส์คือเรามีเสื้อผ้าในรถ
กำลังใจให้กับบุ้งเลย
เรามีเสื้อผ้าในรถเรามีเซอร์ไพรส์ใช่เรามีเสื้อผ้าในรถ
กระโดดผานี้ให้ขนมเลยอ่ะพี่ซื้อขนมให้20 บาทเลย
เอาเปล่าเอาเปล่า
พูดจริงพี่พูดจริง
เอาเปล่าใจได้ปะเนี่ย
<laughs> ตรงนี้ไง
แล้วมันแค่ไปเลยดิ เนี่ยดูมี FC มารอด้วยเลยดิFC มารอด้วยนะเดี๋ยวดิสุดยอดป่ะ ใจเธอได้หรือเปล่าดูดิ ใจมันได้หรือเปล่ายังไง
ไม่ได้อะ ดูนี่ดีกว่า
เล็กลงเรื่อยๆ มาเลย
น้ำนี่ยิ่งนอง
ถึงอยู่แล้วโมงต้องชาร์จพลัง
อยู่แล้ว
ต้องชาร์จพลังมาต้องวิ่งไปชาร์จพลังมา ชาร์จพลังแล้วโดดชุบเดี๋ยวหายเลย
เอออันนี้ผิดกติกานะผมไม่รับนะครับตรงนี้
เอ้ยไม่ได้ขนมแล้ว
เฮ้ยนี่มันต้นไม้ หมด เห็นไหมพี่ก็ กระโดดได้
เฮ้ย
พี่ตัวสูง
โตมาดิครับ
พี่กลัวแบบว่าโดนน้ำกระเด็นใส่มากเลยตอนนี้
อาการเป็นยังไง
มา เวลคัม ฮัลโหล20 บาทค่าขนมเนี่ย
ไปแล้ว มา
เอายังเอายังพร้อมยัง
แต่ไม่กลัว
ขนม20 บาทผักบุ้งพี่ไม่ได้เชิญชวนเลยนะ
แต่ผักบุ้งกลัวไงแม่ นี่ได้ไหมต่อให้ตรงนี้ได้ไหม
โอ้โหสุดท้ายก็ได้
คุณได้รับรางวัล20 บาทค่าขนม
เย้
ไปรับที่พี่มิโคเลย
กระโดด